สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสนุกคิดวิทย์ครูนุชโดยคุณครูนุชจรีศรีจันทร์ครูโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ในตอน วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย นักเรียนรู้ไหมคะว่า วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เป็นอย่างไร ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนกันเลย วงจรไฟฟ้าคืออะไรคะ ตอบได้ไหมนะ วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจร วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ประกอบไปด้วย แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้า แล้วไปหาอุปกรณ์ ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวก ผ่านสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าไปยังขั้วลบ วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญ ดังนี้ 1. แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้า เช่น แบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉาย 2. สายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าทำหน้าที่ เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกัน โดยตัวนำไฟฟ้าหรือโลหะนำไฟฟ้าข้างในคือทองแดง 3. เครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานในรูปแบบต่างๆ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจร โดยมีสวิตช์ไฟทำหน้าที่ในการควบคุมกระแสไฟ หากต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรและเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ เรียกว่าวงจรปิด ในภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าหลอดไฟสว่าง และหากต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจร โดยปลดสายไฟฟ้าเส้นใดเส้นหนึ่งออก หรือยกสวิตช์ขึ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ จะเรียกว่าวงจรเปิด นักเรียนจะสังเกตได้ว่าหลอดไฟไม่สว่าง โดยการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างทำได้หลายวิธี เช่น นำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟ แตะที่ขั้วบวกของถ่านไฟฉาย จากนั้นนำสายไฟต่อเข้ากับด้านข้าง บริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้า แล้วจึงนำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายนั่นเอง หลอดไฟก็จะสว่าง อีกหนึ่งตัวอย่างง่ายๆนะคะ ต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าแต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉาย จากนั้นนำปลายสายไฟที่เหลือเส้นหนึ่งต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้า แล้วจึงนำปลายสายไฟอีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟฟ้านั่นเอง เพียงเท่านี้หลอดไฟก็จะสว่าง ส่วนการต่อไฟฟ้าภายในบ้านของเรา ก็นำเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเสียบกับเต้ารับของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะทำงานได้ ตัวอย่างการต่อแบบง่าย นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีการต่อสายไฟฟ้ากับเซลล์ไฟฟ้าจากขั้วบวกไปหาขั้วลบ แล้วต่อเข้ากับหลอดไฟกับสวิตช์ไฟ ซึ่งสวิตช์ไฟนี้เป็นตัวกำหนดให้เป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิด เราไปทำคำถามท้ายบทเรียนกัน จากภาพเป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิด หลอดไฟจะสว่างหรือไม่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย เป็นวงจรปิดจะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรทำให้หลอดไฟสว่าง ข้อที่ 2 จากภาพเป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิด หลอดไฟจะสว่างหรือไม่ เฉลย เป็นวงจรเปิด แต่ว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ ไม่ครบวงจร หลอดไฟจึงไม่สว่าง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ บทเรียนเรื่องนี้นักเรียนเข้าใจหรือเปล่า คอมเมนต์ตอบคุณครูมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย